ตรงไปก็ไปบ้านแก้งนะครับเลี้ยวขวาก็ไปบ้านขอนกลาง เดี๋ยวจะพาทุกท่านเลี้ยวเข้าไปชมบริเวณวัดนะครับคุณผู้ชม นี่ก็คือวัดกุดเมืองฮามนะครับ วัดกุดเมืองฮามบ้านกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเราไปชมระดับน้ำกัน โอ้ น้ำถือว่าท่วมสูงแล้วนะครับ อ่ะนี่เป็นบรรยากาศของ ด้านหลังของวัดกุดเมืองฮามตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่อยู่ภายในวัดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น หนองน้ำขนาดใหญ่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศของบ้านกุดเมืองฮาม ตำบลกุดเมืองฮาม อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ บ้านกุดเมืองฮาม ตำบลกุดเมืองฮาม อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ ขวามือเป็นโรงเรียน กุดเมืองฮามนะครับ โรงเรียนบ้านกุดเมืองฮามสิริ